ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เราอย่ามองมรรค8ให้ไกลเกินไปจนถึงเป็นพระอรหันต์เท่านั้น สำหรับครูอาจารย์และผู้ปกครอง ควรจะปลูกฝังมรรค8ในนักเรียน คืออะไร คือปลูกฝังทัศนคติในการพึ่งพาคนอื่นและพึ่งพาตน ฝึกฝนเป็นคนช่างคิดช่างทำ ฝึกพูดแต่คำน่ารักและเป็นประโยชน์ ไม่ฝึกเป็นคนชั่วโฉดในการทำรายงานการบ้านการสอบแบบทุจริต ดำรงชีวิตในระเบียบวินัยศีลธรรมกฎหมาย ขวนขวายแบบพึ่งพาตนเอง เคร่งในเวลาตารางไม่ละวางในปณิธาน แปดประการนี้เป็นเรื่องสำคัญปลูกฝังทัศนคติในการพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาตนคือมีสัมมาทิฏฐิ พึ่งพาคนอื่นต้องมีความกตัญญู มีความเกรงใจและเมื่อได้ดีแล้วกลับมากตเวทีตอบแทนเขา และจงอย่ากินใช้เขาอย่างสิ้นเปลือง นอกจากปลูกฝังทัศนคติในการพึ่งพาตนและในการพึ่งพาคนอื่นและในการพึ่งพาตนว่าโตขึ้นแล้วจะต้องพึ่งพาตนเองอย่าเอาแต่พึ่งพาคนอื่นอย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ คือปลูกฝังทัศนคติในการพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาตนฝึกฝนเป็นคนช่างคิดช่างทำคือสัมมากัมมันตะ ว่าอะไรก็ตามเราคิดเองเราทำเอง เป็นคนช่างคิดเป็นนักประดิษฐ์ประดอย อย่างนี้เป็นสัมมาสังกัปปะ คือฝึกฝนเป็นคนช่างคิดช่างทำพูดแต่คำน่ารักและเป็นประโยชน์ คือสัมมาวาจา หัดเด็กให้พูดคำน่ารัก เด็กระดับประถมมัธยมศึกษา จะพูดอย่างไรให้เกิดความรักและพูดคำน่ารัก คำน่ารักนั้นพูดอะไรแต่ละทีให้เป็นประโยชน์เรียกว่าสัมมาวาจา ฝึกไม่เป็นคนชั่วโฉดในการทำรายงานการบ้านการสอบแบบทุจริต ต้องมีการฝึกกัน ว่าในการทำรายงานการบ้าน การสอบ อย่าทำแบบทุจริตเป็นสัมมากัมมันตะ ดำรงชีวิตในระเบียบวินัยศีลธรรมและกฎหมายให้เขาดำรงชีวิตในระเบียบวินัยศีลธรรมและกฎหมาย ขวนขวายแบบพึ่งพาตนเองเป็นสัมมาวายามะ เคร่งในเวลาและตารางให้เขามีจิตใจมั่นในตารางและเวลาเป็นสัมมาสติ ไม่ละวางปณิธานตั้งใจอะไรแล้ว ทำให้ความตั้งใจนั้นบรรลุเป็นสัมมาสมาธิ มรรคมีองค์8ประการนี้ถ้าเราปลูกฝังในเด็ก และเขียนเป็นคำเตือนเขาไว้ เป็นคำเตือนใจในการที่เราจะปลูกฝังก็ถือว่าท่านทั้งหลายนำมรรคมีองค์8มาสู่เยาวชนและเด็กๆได้เมื่อเขาโตขึ้นแล้วการขยายมรรคมีองค์8จะเป็นหน้าที่ของเขา ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน มีผู้นิมนต์อาตมาภาพไป ให้แนะแนวการบูรณาการศีลธรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ไม่เฉพาะสถานศึกษาเท่านั้นสถานที่อยู่ก็จำเป็น สถานที่ทำงานก็จำเป็นหมายความว่าเราจะปลูกฝังเยาวชนอย่างไร อาตมาจะขอแนะนำการบูรณาการศีลธรรมในสถานศึกษา ดังนี้คือ นำพูดจาครับ ขาค่ะ สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิญญาหน้าเสาธงชาติ ติดประกาศคำขวัญตามส่วนต่างๆของโรงเรียน บูรณาการเขียนอ่าน ประกวดท่องจำบทอาขยาน ติดคำขวัญตามบ้านและวัด จัดประกวดร้องเพลงคุณธรรมชิงรางวัล หันหน้าเข้าวัดวันพระ ประเพณีพิธีชาปนกิจศพ พบคนดีมีศีลธรรม นำทัศนาจรก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ นี่คือกระบวนการปลูกฝังศีลธรรมที่จะต้องทำอย่างครบรูปแบบ นำพูดจาครับขาข้า พูดกับเด็กนำเขาหน่อยใช่ไหมครับ หนูขานักเรียนขา หนูคะ จนเด็กเขาไม่มีโอกาสพูดคำหยาบ สวดมนต์ไหว้พระครูต้องเป็นผู้นำและสวดธรรมไปกับเด็ก ปฏิญญาหน้าเสาธงเสาธงชาติ ควรมีป้ายประกาศปฏิญญาคำขวัญคำที่เป็น เรื่องจะส่งเสริมศีลธรรมให้เขา ติดประกาศคำขวัญตามส่วนต่างๆของโรงเรียนโรงเรียนต้องมีคำขวัญ ตามส่วนต่างๆของโรงเรียนให้มันเหมาะแก่ที่เขาจะผ่านไป บูรณาการการเขียนการอ่านการเขียนการอ่านบูรณาการอะไร ให้เขาเขียนคำคุณธรรม คำกรอนคำคุณธรรมภาษิตต่างๆนี่เรียกว่าบูรณาการการเขียนการอ่านปรากฏท่องจำบทอาขยานบทอาขยานที่เป็นประโยชน์ สมัยอาตมาเป็นเด็กก็ท่อง อย่าเกียจคร้านการเรียนเร่งอุตสาห์มีวิชามันมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกตินฐานใดคงไม่แคลนแล้วครูบอกว่าให้ท่องเร็วให้จำเร็วติดคำขวัญตามบ้านและวัดบ้านกับวัดต้องมีคำขวัญบ้านไม่ค่อยมีคำขวัญเลยมีแต่คำสยองขวัญอย่างนี้ไม่ถูก จัดประกวดร้องเพลงคุณธรรมชิงรางวัลเพลงคุณธรรมของพรหมพิรมหรือเพลงคุณธรรมชิงรางวัล เขาจะได้ท่องจำได้ หันหน้าเข้าวัดวันพระประเพณีพิธีฌาปนกิจศพทุกกรณีต้องพาเด็กไปร่วมงานแม้แต่ฌาปนกิจศพ พบคนดีมีศีลธรรมนำไปพบหรือเชิญมาพบ นำทัศนาจรในแหล่งที่มีคุณธรรมต่างๆสุดท้ายก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ บอกอานิสงส์เขา ว่าคุณพระจะคุ้มครอง ทั้งหมดนี้คือกระบวนบูรณาการศีลธรรมในบ้านและโรงเรียน ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเห็นบ้านเมืองของเรามีความไม่สงบเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องการคำว่าสันติภาพเพื่อก่อให้เกิดสันติสุข แต่จนแล้วจนรอดเราไม่ค่อยได้ช่วยกัน และเราก็มาได้รับผลจากความไม่สงบสุขนั้น เด็กได้รับผลแบบเด็ก ผู้ใหญ่ได้รับผลแบบผู้ใหญ่ และผู้บริหารก็ได้รับผลแบบผู้บริหาร อะไรเป็นความไม่สงบสุขในบ้านเมืองเรา ก็ลองประมวลดูก็คือ เข้าข้างตัว ยั่วยุ เยาะเย้ยเหยียบย่ำย้ำความพ่ายแพ้แก้แค้นซึ่งกันและกัน นี่คือตัวที่ทำให้บ้านเมืองไม่สงบเข้าข้างตัว คือ นึกว่าตัวถูก เพราะตัวมีอำนาจหรือเข้าข้างฝ่ายตัว โดยไม่มีเหตุผล นอกจากเข้าข้างตัวแล้วยั่วยุคนของเราในระดับที่ต่ำกว่า คนที่เลื่อมใสศรัทธารักเรา เรายั่วยุ ให้ไปกระทำต่อเขา แล้วก็ยั่วยุอีกฝ่ายหนึ่ง ให้มีอารมณ์ปะทุกำเริบ นอกจากยั่วยุแล้วเยาะเย้ย ไม่เห็นเขาพลาด เขาเป็นฝ่ายแพ้ จะเยาะเย้ย อาตมาดูสุนัขกัดกัน พอกัดกันแล้วตัวหนึ่งมันนอนหงาย ไอ้ตัวนั้นจะเอาเท้าไปเหยียบอก และจะถ้าตัวนั้นแยกเขี้ยวโดยไม่สู้ มันจะไม่กัด มันจะเดินออกไปและไม่กลับมาอีกเลย ไอ้ตัวที่ยอมนอนหงาย ลุกขึ้นมาแล้วก็จะไม่ไล่กัดข้างหลัง นั่นแสดงว่า สัตว์มันมีมารยาท สิงสาราสัตว์มันมีมารยาทงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเป็นอย่างนี้เท่านั้น เขาไม่เยาะเย้ย ไม่เหยียบย่ำไม่เอาความพ่ายแพ้ไปเหยียบย่ำ ไม่ย้ำความพ่ายแพ้ ที่เราทุกวันนี้มันไม่สงบเพราะย้ำความพ่ายแพ้ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก อย่างนี้มันไม่สงบ แก้แค้นซึ่งกันและกัน มีการตามล้างแค้นแก้แค้นซึ่งกันและกัน ท่านทั้งหลาย หากแม้ว่ากระบวนการเข้าข้างฝ่ายตัวยั่วยุเยาะเย้ยเหยียบย่ำย้ำความพ่ายแพ้แก้แค้น มันยังดำเนินไปอยู่มันไม่มีทางสงบ เพราะทั้งหมดนี้เป็นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาทกันอย่างใหญ่โตมโหฬาร และขยายวงกว้าง ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว จงหันหน้ามาให้อภัย และสิ่งที่พวกเรากระทำไปนั้นจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม ทำลงไปแล้วบ้านเมืองเป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้ ลองคิดซิว่า มันดีไหมลองภาวนาคำว่าไม่คุ้มค่า ไม่น่าทำ ไม่คุ้มค่าไม่น่าทำ แล้วบ้านเมืองเราจะสงบด้วยการที่ทุกคนหยุด ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เวลาที่มีคนตายแล้วเราทำบุญกุศล ก็จะมีการเคาะหีบศพปังปังปัง3 ครั้งทางปลายเท้า และเมื่อเคาะหีบศพแล้วก็จะบอกว่าพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย กินข้าวนะ ฟังพระสวดนะฟังพระเทศนะ เราทำกันอย่างนี้ตลอดมา โดยที่อาตมาเองก็ไม่รู้เหตุผล ต่อมาก็มีพระอธิบายว่าไม่เคาะล็อกอย่าไปเคาะเลย อาหารก็ไม่ต้องจัดล็อกจัดไปก็ให้แมวกิน เคาะหีบศพศพก็ลุกขึ้นมากินไม่ได้ เราก็ถือว่าถูกท่าน จนมาปีนี้ เมื่อเดือนเมษายนปลายเดือนเมษายน ไปเทศก็ได้ยินคนเคาะหีบศพ แวบหนึ่งในความรู้สึก คำตอบมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนท่าน คนตายไปแล้วเป็นคนดี ตายไปแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า สมบัติอันเป็นทิพย์ของเทพนั้น มันน่าหลงไหลยิ่งใหญ่ ก็เลยทำให้เขาเนี่ย หลงระเริงในสมบัติ เมื่อหลงระเริงในสมบัติแล้ว นะเขาก็ไม่ได้สนใจร่างเราจะทำบุญมันก็เสียหาย เพราะฉะนั้นการที่โบราณได้วางระเบียบไว้ถามว่าใครวางอาตมาจะต้องยกให้พระพุทธเจ้านะ เพราะถ้าไม่เรียกเทวดาไม่หันมาไอ้เสียงเรียกของลูก ของหลานที่คุ้นเคยเนี่ย ทำให้หูที่ตาทิพย์ซึ่งได้ยินเนี่ยหันมาโอ้ลูกหลานทำให้เราทำบุญให้เราก็จะจดจ้องมองดูและรับบุญกุศลไปอนุโมทนา เพราะฉะนั้นหากแม้ว่ามีใครถามว่าทำไมต้องเคาะหีบศพ ญาติโยมทั้งหลายก็ตอบตามที่อาตมาตอบนี้และก็ต้องยกให้ว่าเป็นพุทธเจ้าท่านวางระเบียบไว้ ไม่เช่นนั้นชาวพุทธมีหรือจะกล้าทำ หรือถ้าพุทธเจ้าไม่ได้ทรงวางระเบียบพระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์นั่นแหละ เป็นผู้ที่ทำให้เรา ได้ทำบุญให้แก่คนตายให้ความเป็นเทพเป็นพรหมได้อนุโมทนาบุญของลูกหลานเพราะฉะนั้น ถึงตอนนี้แล้ว ก็ต้องเคาะหีบศพทุกครั้งไปไม่ต้องอายใครและพระสงฆ์องค์เจ้าก็โปรดเข้าใจความจริงตามนี้ถ้าสงสัยว่าอะไรที่มันดีมันสวยมันงามจะทำให้ลืมก็ดูเหอะเด็กเราซื้อเกมมาให้มันสนุกกับเกมมันไม่เคยหันมามองเราเลยแต่ถ้าเราเรียกมันจะหันมานิดหนึ่ง การเคาะหีบศพก็ให้เทวดาหันมานิดหนึ่งนิดหนึ่งของเทวดานี่ก็ว่ากันเป็นวันๆนะ นี่คือคำตอบที่น่าจะถูกต้องที่สุดในประเพณีของเรา ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ประเทศไทยของเราในระยะ 4-5 ปีมานี้ ป่วยหนักด้วย ใครจะ คิดอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเป็นหมอ ที่เชี่ยวชาญ เราก็จะสามารถรู้อาการของโรคได้ คนเข้าโรงพยาบาล คนหนึ่งหนึ่ง เวลาแพทย์เขาจะวิเคราะห์โรค เขาไม่ได้วิเคราะห์เฉพาะโรคนั้น แพทย์จะตรวจสอบร่างกายของคนป่วย และบันทึกอาการของโรคเอาไว้ทุกกรณี นั่นแสดงว่าการป่วยนั้น ย่อมมีอาการป่วยอื่นๆแทรกซ้อนรุมเร้า เหมือนประเทศไทยของเราก็เหมือนกัน อาตมาภาพก็เฝ้ามองประเทศไทย จึงพบอาการป่วย อาการป่วยมีสภาวะการแรก มีอาการป่วยหลายอย่างรุมเร้า ให้ท่านผู้ชมซึ่งเป็นคนไทยฟังอาการป่วยแล้วน่ากลัวมาก เรียกว่าอาการเข้าขั้นโคม่าแปลว่าปางตาย ภาษาเดิมเขาเรียกว่าเข้าขั้นตรีทูต ซึ่งเราจะหลอกตัวเองไม่ได้ อาการป่วยเป็นสภาวะการแรกที่รุมเร้าประเทศไทยคือ ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไม่เป็นไปตามฝัน เกิดปัญหาการขายสินค้า ผลิตภัณฑ์ บ้านจัดสรรขายไม่ออก ดอกเบี้ยไม่บาน โรงงานปิด ชาวบ้านขายสินค้า ไม่ได้ราคาตามผลผลิต บัณฑิตจบการศึกษาใหม่ไม่มีงานทำ รัฐบาลไม่มีภาษีบำรุงประเทศชาติ นี่คืออาการป่วยสภาวะการแรก ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไม่เป็นไปตามฝันในด้านส่วนตัวและส่วนรวม เกิดปัญหาขายสินค้าผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ ขายไม่ออก บ้านจัดสรรขายไม่ออกเกิดเป็นหนี้เป็นสินค้างคาและทรุดโทรม ดอกเบี้ยไม่บาน ร้อยละไม่ถึง1 บาท โรงงานปิด โรงงานที่เป็นผลิตภัณฑ์ปิด ชาวบ้านขายสินค้าไม่ได้ราคาผลผลิต คือไม่เต็มรูปแบบเกษตรกรยากจน บัณฑิตจบการศึกษาใหม่ไม่มีงานทำเกิดสภาวะการตกงาน แล้วก็เป็นปัญหา รัฐบาลไม่มีภาษีบำรุงประเทศชาติ จริงๆแล้วตั้งงบดุลเกิน และจะกลายเป็นหนี้ภาครัฐ อาการทั้งหมดนี้ ฝากท่านไว้ให้สอดส่องมองดู แต่อย่างไรก็ตามอาตมาก็มียาแก้ แล้วค่อยไปคุยกันในตอนหน้า ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนที่แล้วได้กล่าวถึงอาการป่วยประเทศไทย เพื่อท่านทั้งหลายได้จดจำนำไปเขียนนำไปคิด นำไปพิจารณาและยอมรับความเป็นจริง ถ้าอาตมาบอกไปแล้วอาตมาก็เหมือนหมออย่าเถียงหมอ เพราะหมอย่อมมองด้วยสายตาของหมอ เรียกว่าหูทิพตาทิพ หมอมีหูทิพ ที่ฟังจิ้มดูตรงไหนก็รู้ ตาทิพนะเมื่อหูฟังแล้วหมอต้องใช้ ฌานเข้าไปเพ่ง ญาณเข้าไปพิจารณาเดี๋ยวนี้ก็มีเลเซอร์มีกล้อง ก็ถือว่าอาตมาเป็นหมอ ที่บอกอาการป่วยประเทศไทยโดยสภาวะการแรก มาดูสภาวะการป่วย สภาวะการที่สอง ประเทศไทยป่วยเพราะอะไร ป่วยไข้เพราะไร้ความรัก ป่วยหนักเพราะแตกความสามัคคี ป่วยเพราะภาษีไม่พอที่จะพัฒนาชาติ ป่วยเพราะขาดคนเสียสละ ป่วยเพราะภาวะทางเศรษฐกิจ ป่วยเพราะคนทุจริตเต็มบ้านเต็มเมือง ป่วยเพราะฝืดเคืองเรื่องทำมาหากิน ป่วยเพราะหนี้สินภาครัฐและภาคเอกชน ป่วยเพราะต้องผจญต่อภัยธรรมชาติ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต้องท่องให้คล่อง รู้สภาวะการป่วยไข้เพราะไร้ความรักคนไทยไม่รักชาติ ป่วยหนักเพราะแตกสามัคคี คนไทยไม่สามัคคีกัน ป่วยเพราะภาษีไม่พอที่จะพัฒนาชาติ คือต้องเอาอะไรเอาเงินเก่า เงินใหม่หวังว่าจะเข้าไม่เข้า เงินเก่าออกมาใช้ ผลที่สุดเมื่อไม่มีเงินก็ต้องกู้ภายในประเทศ เพราะกู้ภายนอกประเทศอันตรายเพราะเศรษฐกิจเขาตกเขาอยากให้เรากู้ เราเชิญเขามาลงทุนเขาอยากมาลงทุน อะไรก็ตามที่เราเชิญเขามาลงทุนเขาอยากมาลงทุนแต่ว่าจริงๆแล้วรายได้ประชาชาติไม่พอพัฒนาประเทศชาติ ป่วยเพราะขาดคนเสียสละคนเสียสละแรงกายแรงใจ ไม่มี มีแต่คนตะกละตะกราม ป่วยเพราะคนขาดคนเสียสละป่วยเพราะภาวะทางเศรษฐกิจโลก ป่วยเพราะคนทุจริตเต็มบ้านเต็มเมืองในการกอบโกยโกงกินปล้นจี้ ฉ้อฉล ป่วยเพราะความฝืดเคืองเรื่องทำมาหากิน รัฐบาลสร้างงานให้คนไทยไม่เป็น ป่วยเพราะหนี้สินภาครัฐและภาคเอกชน กู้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 นั่นแปลว่าล่มแล้วถึงได้กู้ ถ้าไม่ล่มไม่กู้ เอกชนก็เป็น ป่วยเพราะต้องผจญต่อภัยธรรมชาติมีการตัดไม้ทำลายป่า และก็น้ำท่วมอุทกภัยวาตภัย มากมายมหาศาลจนต้องเอาเงินจากคนที่ตัดไม้ทำลายป่าทำลายธรรมชาติไปชดใช้ทรัพย์สินชีวิตซึ่งเป็นของส่วนกลาง นี่คือสภาวะการป่วยสองสภาวะการ เมื่อท่านทั้งหลายจำได้แล้ว คราวต่อไปอาตมาจะนำเสนอยาแก้ไขอาการป่วยให้ประเทศไทยซึ่งเราต้องร่วมกัน ไม่ว่าท่านหรืออาตมา เป็นหน้าที่ของพวกเรา ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้กล่าวถึงสภาวะการที่ประเทศไทยเราป่วย ไปสองสภาวะการ ซึ่งท่านทั้งหลายดูตอนนี้จะต้องย้อนกลับไป ดูสภาวะการป่วย เมื่อได้แจ้งสภาวะการป่วยไปแล้ว มิใช่ว่าอาตมา บอกแต่อาการป่วยรู้ความทุกข์ แต่ไม่รู้มรรควิธีแก้ทุกข์ ความสุขไม่เกิดขึ้น จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมมือร่วมใจกัน แก้อาการป่วยประเทศไทยด้วยยาขนานที่หนึ่ง ยาขนานที่หนึ่งคือ หยุดกล่าวหาว่าเขา